ขณะที่ทางหน่วยทหารนะคะนำโดยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ะได้จัดชุดหมอเดินเท้าลงพื้นที่ตรวจสุขภาพพร้อมกับมอบเครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะคะให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวในเขตพื้นที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่บ้านนาน้ำซำอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นร้อยตรีนายแพทย์ภูริพัฒน์รงจิตประพัฒน์นายแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าช่วยราชการหมวดเสนารักษ์กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ายมหาศักดิ์พลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนำชุดแพทย์พยาบาลจากหมวดเสนารักษ์ของหน่วยค่ะลงพื้นที่ให้บริการตรวจสุขภาพพร้อมให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพพร้อมทั้งได้นำผ้าห่มกันหนาวยาและเวชภัณฑ์ไปมอบให้กับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุโดยมีผู้นำชุมชนพร้อมกับเจ้าหน้าที่อสมอำนวยความสะดวกในการพาเข้าไปพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนในหมู่บ้านซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายของกองทัพบกนะคะที่มอบหมายให้หน่วยขึ้นตรงให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวโดยเฉพาะหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลค่ะ